ที่ได้มาร่วมในพิธีการในวันนี้ ด้วยเทิน สรัชังสเสนังสะพันธุงนรินทังอันเน ขีเประเทจักขามิตรุวนาคหาเน เคหะวัตุมหิเข เต ทุมมา จายันตุเทวาชราธาลวิสเม ยักขา คันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธาวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมพาจุดประทัดด้วยนะ โอมพุทโธ นมัสสะประสิทธิเม ข้าพเจ้าน้อมอ่านองค์การเทวะกราบทูลอัญเชิญพระวิษณุกรรมท่านก่อน ขอยอกรประนมก้มเกศา น้อมอัญเชิญบรมครูแห่งการช่างการโยธาทั้งสิบหมู่ เสด็จลงสู่สถานลงราชพิธี เสริมสง่าราศีลงราชพิธีให้ยาวรีถึงสามสิบหกห้อง ประดับประดาด้วยของล้ำค่าอันเป็นทิพย์อันเป็นมงคลทั้งปวง น้อมถวายแด่องค์มหาเทพมหาพรหม เทวีเทวาอาคันตุกะองค์บรมครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่จะได้เสด็จไปยุรยาตรามาชูช่วยอำนวยพระพรชัยในพิธีการวันนี้
มันจะโตเลนล้นไง
โอมคุรุเทวานามามิ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
พระวิษณุกรรมกันเจวะอาจาริยัง เทวามหาปัญโย นิมิตตัง ศิลปะนามัง โยธาภิเสตัง ปฏิกรรมนามังพระวันตุโน อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ เอหินะมะมามาวันทา มิ โอมพระวิษณุกรรมเวหะนมัสสะประสิทธิเมประสิทธิ เต
คู่นี้ซูมตั้งนู่นเลยนะ ซูมตั้งนู่นเลย ตั้งนู่นแล้ว
เอามือออกเอามือ
ยิงไว้นู่นเลย
สาธุสิบนิ้วของข้าพเจ้าจะขอน้อมเกล้านมัสการ แก่ครูบาอาจารย์ผู้ประสาทวิทย์อันเป็นมิ่งมิตรเหนือโลกา ข้าพเจ้าจะประกาศองค์การเทวะ กราบไหว้เทพพยดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ องค์บรมครูพระศิวะพรหมนารายณ์ องค์บรมครูปู่พรหมเมธ องค์บรมครูพระพิฆเนศ องค์บรมครูพ่อพราหมณ์ทั้งห้า น้อมอัญเชิญท่านให้เสด็จลงมาอภิบาลปกป้องเกศ ทั้งปิตุเรศชนนีปกป้องเป็นสักขีพยานให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้มาร่วมในพิธีการในวันนี้ พ่อครูใหญ่ ดนตรีไทยบรรเลงเพลงวา น้อมรับบรมครู โอมจะกำเนิดพระวิสุทธิ์จะปลุกพระวินัยจะใช้พระขัน โอมปุกปุกลุกลุก พรามจะปลุกทั้งตัวนะพรามจะปลุกทั้งตัวโม พรามจะปลุกทั้งอิติปิโสนาวะพระพุทธเจ้า พรามจะปลุกพระธรรมเจ้าทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พรามจะปลุกทั้งอิติกันไต พรามจะปลุกพระวินัยทั้งแปดพระคัมภีร์เข้าสู่มณฑลพิธีนี้ อิมะมะนะโมพุทธายะยะทาพุทโมนะยะนะโมพุทธานะ ผูกโมมัดรัดคึงยะกึงกวยสวาหะ พุทธังกรึงธัมมังกรึงสังฆังกรึง กรึงด้วยนะโมพุทธายะ โอมเออกเริกพระนารายณ์จะแผงฤทธิ์พระอาทิตย์จะแผงแสง พระมหาเพชรบุตรในพิธีการสร้างพระบารมีของคุณอนุชาเกตมา พร้อมทั้งครอบครัวศิษยาสานุศิษย์ ขอจงประสบความสุขความเจริญความสำเร็จ เพื่อความมงคลเจริญแก่ทุกทุกท่านที่ได้มาร่วมในพิธีการในวันนี้ ด้วยเถิด นะโมนมัสการ พระเจ้าข้า โอมอิมัสมิงสักการะวันทนังพระมุนีเทวามหามุนีเทวา สักการะวันทนัง บูชายะพระวันตุเม เสมอเถน สาธุเปิดบารมีด้วยพุทธังเปิด เปิดบารมีด้วยธัมมังเปิด เปิดบารมีด้วยสังฆังเปิด เปิดบารมีแห่งองค์บรมครูพ่อแก่ฤาษี เป็นพุทธบารมี เป็นธรรมบารมีเป็นสังฆบารมี ประสิทธิ พระพรชัยเป็นมหามงคล เถิดพระเจ้าข้า ต่อด้วยฤาษีเดินดง สาธุอุกาสะ อิมังอัคคีพาหูบุพพังอหังวันทา อาจาริยัง สัพพะไสยังวินาศสันติ สิทธิการิยะอปรปชาอิมัสมิงพระวันตุเม ขอกราบอาราธนาพระฤาษีชีภัยที่ได้บำเพ็ญตบะอยู่ตามเทือกเขาถ้ำและไม่มีกำหนด ตั้งแต่พระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีตาไฟพระฤาษีตาวัวพระฤาษีปรายโกฏ องค์บรมครูปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพยาน ที่ได้เอ่ยพระนามก็ดีมิได้เอ่ยพระนามก็ดี น้อมกราบทูลอัญเชิญเสด็จมยุรยาตามาชูช่วยอำนวยพระพรชัย ด้วยเถิด โอมอิมัสมิงสักการะวันทนัง พระมุนีพรหมเมธพรหมานังปูชิตวามหาลาโภ สุขังพลัง บูชายะพระวันตุเม โอมนะโมนมัสการัง อะระหังเมธาสาธุสรณัง นะโมยมสิตวายะอะหังระอะ สาธุ สาธุติการันตรัง พระมุนีเทวามหามุนีเทวาวันทานัง สัพพะตะพังประสิทธิเม อะหังลาโภ ประสิทธิเม ทรงตบะเตชา กราบอาราธนาทุกสายพยาน ที่ลูกพราหมณ์มิได้เอ่ยพระนามก็ดี ที่ได้เอ่ยพระนามก็ดี น้อมกราบทูลอัญเชิญเสด็จเข้าสู่สถานมณฑลพิธี
เดี๋ยวไปดู เออเออสูบบุหรี่ไม่เป็นไรถ้านั่งถ้าเหม็นบุหรี่อ่ะนั่งไม่ได้หรอกเพราะว่าสูบเยอะ
โลหนึ่งสองสาม
ต้องต้องแบ่งกันกระโถนมันมีน้อย
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ไหว้คุณบิดาและมารดอน ไหว้ครูพักอักษรสิ่งทำนาย อันหนึ่งจะบังคมองค์นารายณ์ อันสถิตอยู่แทบซ้ายสมุทรไทย เอาพระยานาคราชเป็นอาจแก้ว งามเพลิดเพล้ว งามเอี่ยมประเทียบอาจ ทรงจักสังฆทาอันเกรียงไกล จักขอไหว้ บังคมพระพรหมา อันหนึ่งจะบังคมบรมวงศ์ ส่งหงเหินระเหตุระเวหา ไหว้องค์พระอิศวรจโลกา ไหว้พระรามาธิบดี ไหว้พระฤาษีสิทธิมงคลคุณ ผู้การุณด้วยสัพพเวทอันเรืองศรี สร้างสรรค์เรืองฤทธิ์ในพระธรณี จึงได้มีปรากฏแต่ก่อนมา ครานี้จะไหว้ ครูดนตรีปีพาท คล้องระนาดหรือดีปีชไน ไหว้ครูมนัสสินทิพเนตร ด้วยหทัย ครูเครื่องไฟ ครูใบสีมิ่งมงคล จึงนอบนบเข้ารบบรมครู ผู้รอบรู้สรรพสิ่งสีอักษร เชิญมาประสิทธิด้วยสัพพเวท และขอพระพร สีอักษรเจริญพร จักอยู่ดี มีชูชัย
ओम जय शिव ओमकारा, प्रभु भज शिव ओमकारा।
प्रभु भज शिव ओंकारा।
ब्रह्मा विष्णु सदा शिव,
भोलेनाथ सदा शिव।
अर्धंगी धारा।
ओम हर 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 महादेव।
एकानन चतुरानन पंचानन राजे।
स्वामी पंचानन राजे।
हंसासन गरुडासन
हंसासन गरुडासन।
वृषवाहन साजे।
ओम हर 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 महादेव।
दो भुज चारु चतुर्भुज दश भुज अति सोहे।
स्वामी दश भुज अति सोहे।
तीनों रूप निरखते
शिव जी का रूप निरखते।
त्रिभुवन जन मोहे।
ओम हर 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 महादेव।
अक्षमाला वनमाला मुंडमाला धारी।
स्वामी मुंडमाला धारी।
चंदन मृग मद चंदा।
चंदन मृग मद चंदा।
भाले शुभकारी।
ओम हर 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 महादेव।
श्वेतांबर पीतांबर बाघंबर अंगे।
स्वामी बाघंबर अंगे।
सनकादिक गरुड़ादिक
सनकादिक गरुड़ादिक।
भूतादिक संगे।
ओम हर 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 महादेव।